มหาสติปัฏฐานสูตร หน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหก สิบ นิกันติ คือความพอใจ ตัววิปัสสนูปกิเลสนี้อาจเกิดขึ้นพร้อมกับวิปัสสนูปกิเลสตัวทุกตัว หรืออาจเกิดขณะที่เห็นสภาวะธรรม แค่นิดๆหน่อยๆ ยังไม่ทันเกิดผลดีมากนัก บางคนนั้นแค่สงสัยธรรมะสักข้อ แล้วได้คำตอบทางวาจา เท่านี้ก็เกิดความพอใจยิ่ง สำคัญว่าเห็นสัจจะ เข้าถึงสภาวะธรรมอันละเอียดแล้ว หากมีนิสัยติดตัวเช่นนี้ไว้แต่แรก เมื่อประสบพบกายเวทนาจิตธรรมโดยความเป็นของเกิดดับเพียงเล็กน้อย ก็ยิ่งพอใจถึงใจ เข้าใจว่าตัวเองได้สิ่งที่ต้องการอย่างถ่องแท้แล้ว ประเสริฐกว่าผู้อื่นแล้ว ได้ชื่อว่าคุ้มชีวิตไม่เสียชาติเกิดแล้ว ตัวความพอใจนั้นหากพิจารณาจะเห็นว่ายังเกลือกกลั้วอยู่กับอัตตา ว่าเราดีอัตตาว่าเราเยี่ยม บางทีเป็นอัตตาละเอียด ไม่ต้องการให้ผู้อื่นเขารู้ว่าเราเก่ง แต่ต้องนับเป็นอัตตาอยู่ดี เพราะความได้สิ่งที่หวัง นั่นนั้นย่อมผูกอยู่กับความหมายครอบครอง ความหมายของสมบัติ จิตจึงไม่เป็นกลางจริง และสะดุดอยู่กับความพอใจ เลิกคิดทำความเพียร เพื่อเห็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา กันต่อเสียแล้ว นิกันติอาจเกิดขึ้นเป็นห่วงๆ แบบเป็นตัวสะดุดบนเส้นทางนานๆครั้ง หรืออาจเกิดขึ้นทีๆ เหมือนกำแพงขวางไปเลย ขอให้สังเกตว่า ถ้ามีความพอใจมากขึ้นเท่าไหร่ เมื่อนั้นเราจะลืมดูอะไรหมด แต่ปักเข้าหลงอยู่กับความพอใจนั้นอย่างถอนตัวไม่ขึ้นแทน วิธีแก้คือต้องพิจารณาว่า นิกันติจัดเป็นความหลง หรือโมหะชนิดหนึ่ง หมั่นสังเกตบ่อยๆ ยามเกิดนิกัน ติขึ้นมา ดูอาการที่จิตจมเข้าไป หรือแช่อยู่กับภาวะเช่นนั้นและสังเกตว่า เมื่อรู้ตัวว่ากำลังเกิดความพอใจยิ่งยวด ก็จะปรากฏลักษณะของสติ ถอนตัวเข้า สู่ความเป็นกลาง ยิ่งเห็นมาก นิกันติ ก็ยิ่งฝ่อลง กระทั่งเกิด แล้วหายทันที แบบถูกเห็นเป็นอนิจจัง ไม่สามารถครอบงำสติเราได้อีก โดยทั่วไปแล้ว ถ้าหากทำสมถะและวิปัสสนาตามแนว ที่พระพุทธองค์ปูทางไว้มากๆ ก็จะป้องกันความเข้าใจผิดได้ แต่ต้นมาเช่น เจริญอาโลกสัญญา จนรู้จักแสงแบบสมถะไว้ หรือทำอากาศกสิณจนรู้จักความว่างแบบอากาศไว้ ก็คงไม่หลงยึดมั่นถือมั่น ในแสงหรือความว่าง ที่อาจปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นว่าเป็นนิพพาน หรือการบรรลุมรรคผล อย่างไรก็ตาม เพียงทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิปัสสนูปกิเลส ไว้อย่างนี้ก็นับว่าเป็นเกราะป้องกันความเข้าใจผิด ได้อย่างแข็งแรงแล้วชั้นหนึ่ง กับทั้งเป็นเกณฑ์ประเมินตนเองได้ ตอบข้อลังเลสงสัยของตนเองได้ ว่าปฏิบัติก้าวหน้ามาจน หลงบน อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือไม่ ถ้าก้าวข้ามผ่านวิปัสสนูปกิเลสได้ครบทุกข้อ ก็จะทำให้จิตมีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ ขยับใกล้เป้าหมายปลายทางยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ไปด้วย แนวทางแก้ผลข้างเคียงจากการภาวนา เมื่อจิตรวมลงตั้งมั่นเป็นหนึ่งนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดา คือปรากฏการณ์ต่างๆที่เราไม่อาจคาดหมาย บางคนปฏิบัติมาตรงทาง ก็ไม่เกิดอะไรพิสดารขึ้นเลย ไม่แม้แต่จะเห็นนิมิตล่อใจ แต่บางคนปฏิบัติมาตรงทางเหมือนกัน ทว่าขยันเห็นโน่นเห็นนี่ หรือเกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาด อันนี้ก็อย่าว่ากัน เป็นทางเฉพาะตัวของแต่ละคน ทำนองเดียวกับความฝันที่ห้ามกันไม่ได้ บางคนฝันมาก บางคนฝันน้อย โครงสร้างจิตใจแต่ละคนต่างกัน อย่าด่วนปรักปรำตัวเอง หรือคนอื่น เมื่อพบประสบการณ์พิสดารว่าทำผิดพลาด ขอให้เตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับอาการอันไม่คาดหมายไว้ดีกว่า ที่รวบรวมไว้ต่อไปนี้ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเสมอไป แต่ละคนอาจพบปัญหาเพียงข้อเดียวหรือหลายข้อ หรืออาจพบปัญหาที่แผกที่ผิดแผกแตกต่างไปจากนี้อีก ก็อย่าได้ร้อนใจขอให้เชื่อมั่นว่า ถ้าเราทำสติปัฏฐานสี่ถูกทางจริง รู้เห็นอยู่ในขอบเขตของกายใจ โดยความเป็นไตรลักษณ์ ไม่มีความมุ่งหวังอื่น ไม่มีความเคร่งเครียด ไม่มีความคาดหมายให้สัมฤทธิ์ผลประการใดประการหนึ่ง แบบด่วนได้ ก็จะไม่พบอันตรายใดๆเลย เพราะกรรมฐานที่ถูกต้องนั้น ยิ่งทำจะยิ่งผ่อนคลายสบายใจ เนื้อตัวเบาโล่ง ปล่อยวางทั้งของที่เป็นภายใน และภายนอกได้เหมือนเกราะเหล็ก ที่ถูกถอดออกจากทีละชิ้นทีละอัน สำหรับผู้ที่รู้ตัวว่าจิตปรุงแต่งง่าย ก็ขอแนะนำให้อ่านเฉพาะข้อปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วกับตัวเอง ไม่จำเป็นต้องอ่านข้อปัญหาอื่นๆ เพราะอาจทำให้คิดมาก จิตจดจ่อกับปัญหาแบบหนึ่งๆ แล้วเลียนอาการขึ้นมา หลักครอบจักรวาลอันสามารถแก้ไขปัญหาที่ไม่เคยพบมาก่อน มีให้ท่องแม่นๆไว้ในใจสามอย่างคือ สักแต่รู้ อย่ากลัว อย่าสงสัย แล้วทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเอง ขอให้เชื่อมั่นว่าอาการหรือปรากฏการณ์ทั้งหลายเป็นผลมาจากกำลังของจิตฉะนั้น ถ้าจิตอยู่ในภาวะเป็นกลางที่สุด ก็จะมีการใช้กำลังเพื่อรักษาดุลยภาพ ระหว่างกายใจให้เป็นปกติ ไม่ใช่ให้ยิ่งปั่นป่วน เตลิดไกลหนักเข้าไปใหญ่ ความเครียด ความเครียดที่เกิดจากการเพ่งภาวนาแรงเกินไป จะเหมือนกับความเครียดชนิดอื่นๆในชีวิตประจำวันหลายประการ เช่น มีความตึงตามเนื้อตัวบางส่วน มีความเค้นในใจจนรู้สึกแน่นเป็นก้อน แต่ความเครียดที่เกิดจากการเพ่งภาวนาแรงเกินพอดีนั้น บางทีอาจให้ผลเสียยิ่งกว่า ความเครียดอันเกิดจากปัญหาในชีวิตประจำวันได้มาก เพราะเมื่อติดนิสัยเพ่งอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ก็มักกระหน่ำซ้ำที่เดิมไปเรื่อย เนื่องจากรูปแบบการภาวนามักวนเวียนกับที่เก่า อารมณ์แบบเดิม ผลที่ออกมาจึงปรากฏทั้งทางกายและทางจิต มีนักภาวนาจำนวนไม่น้อยเลิกปฏิบัติไป ก็เพราะกลัวอาการจะลุกลามเกินแก้ ความเครียดที่เกิดจากการเพ่งผิดส่วนนั้น บางทีออกมาเดินเล่นชมนกชมไม้เสียหน่อยก็หายได้ แต่บางคนอาการหนักหน่อย คือเกิดความเครียดค้างคา มีอาการปวดเสียว หรือหนักกว่านั้น คล้ายชักกระตุกแบบอ่อนๆ ทั้งนี้ เนื่องจากกำหนดจิตผิดพลาดมานาน ไม่เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์พ้นกิเลส ไม่ดำเนินตามมาตรฐาน สักแต่รู้ความเกิดดับในกายใจแบบสติปัฏฐานสี่ หรือบางทีเข้าใจแนวคิดเกี่ยวกับสติปัฏฐานสี่ทุกอย่างดีหมดแล้ว แต่เกิดความโลภด่วนได้ อยากเอามรรคผลเร็วๆ ปฏิบัติมาสักพักหนึ่ง ได้ผลนิดหน่อยแล้วลืมจุดมุ่งหมาย ลืมหลักการเดิมแทนที่จะกำหนดสติรู้อย่างเป็นธรรมชาติ กลับขมักเขม้นเพ่งเอาเพ่งเอาแบบจะทำความสว่างโพร่งให้เกิดภายในวันนี้พรุ่งนี้ บางทีวันหนึ่ง <coughs> ปฏิบัติได้ผล จิตนิ่งเงียบประณีตยิ่ง แต่อีกวันจิตตกไม่สามารถทำสำเร็จอย่างเคย ก็ฝืนดันทุรังบีบบังคับ จะเอาผลแบบเดิม ประเภทนี้มีโอกาสสูงที่จะเพ่งแรงเสียจนหนักเข้าเสียจนหนักไปทั้งตัว เพราะนักภาวนาที่ยังรู้จักโทษของความโลภน้อยนั้น พอรู้ตัวว่าสภาวะจิตที่ต้องการหายไป ก็จะเกิดความกังวล ทุรนทุราย และยังเป็นปัจจัยให้หาทางกลับไม่เจอ บางทีอุบายที่ได้ผลสำหรับคนหนึ่ง ก็อาจกลายเป็นอุบายที่ส่งผลเสียสำหรับอีกคน เช่น บางคนจับความรู้สึกออกมาจากกลางอกได้ แต่อีกคนพอลองจับบ้าง กลายเป็นเพ่งกดเข้ามาในอก จุกแล้วจุกอีก ก็ยังขัดขืนฝืนทำต่อ บางคนพยายามเคลื่อนไหวช้าๆ บางคนพยายามเคลื่อนไหวช้ามากๆ เพื่อให้รู้เท่าทันอาการ แต่ฝืนกำลังสติตัวเองเกินไป กลายเป็นสั่งสมความเครียดไว้ในกล้ามเนื้อ และจิตใจทับทวียิ่งยิ่งขึ้นทุกวัน หรือบางคน ทำเป็นตรงกันข้าม ที่ทีเดียวคือ พยายามเดินเร็วมากๆ เพื่อให้เกิดความตื่นตัว แทนที่จะตื่นตัวกลับกลายเป็นเครื่องร้อน จิตกระด้าง ฟุ้งซ่าน โลภอยากสงบ หรือโลภอยากได้มรรคผลยิ่งขึ้นไปอีก เพราะอาการเดินแบบเร่งนั้น จะไปในทิศทาง จะไปในทิศเดียวกับความโลภ พุ่งหาเป้าหมายอันรออยู่ไกลๆเบื้องหน้า ทางแก้เบื้องต้นคือ ทำอย่างไรแล้วเครียด ให้ทำเป็นตรงกันข้าม หรือฉีกทางออกไปบ้าง เช่นถ้าเพ่งกลางอกแล้วเครียด ก็ให้หาเครื่องกระทบมาแทนที่ ประเภทออกไปวิ่งให้เท้ากระทบพื้นถี่ๆ หรืออาจจะมองออกนอกขอบเขตของกายไปเลย เงยหน้าแลมองฟ้ากว้างๆบ่อยๆ มองเงยหน้าแลมองฟ้ากว้างบ่อยๆ ทอดตาออกไปให้ไกลจนเจอความรู้สึกสบาย ภายในอย่างต่อเนื่อง หรือถ้าเดินช้าแล้วเครียด ก็ปรับอัตราเร็วให้เพิ่มขึ้น เดินเร็วแล้วเครียด ก็ปรับอัตราเร็วให้ลดลง นอกจากนี้ยังอาจใช้อุบายปรุงจิตให้เข้าที่อีกอย่าง คือให้ทอดตาไปข้างหน้าตรงๆ ยิ่งทอดไกลได้เท่าไหร่ยิ่งดี จับมองอะไรสักอย่างนิ่งๆประมาณสิบวินาที จึงปิดเปลือกตาลง โดยที่สายตายังทอดจับตำแหน่งเดิม อย่าหลุกหลิก จากนั้นเอามือข้างถนัดจับศีรษะไว้ ให้ปลายนิ้วกลางจรดอยู่กับกลางท้ายทอย ขยับนิ้วกลางนั้นเคาะป๊อกป๊อก ไม่ช้าไม่เร็ว ไม่แรงไม่เบา เพื่อให้จิตไปจ่ออยู่ตรงนั้นสบายสบาย และที่สำคัญที่สุดคือ สายตายังทอดไปเบื้องหน้าเหมือนเดิม โฟกัสนิ่งอยู่กับตำแหน่งเดิม ระวังอย่าให้ส่วนใดส่วนหนึ่งเกร็ง จะเกิดความรับรู้เป็นกลางๆขึ้นในภายใน และหากเมื่อยก็เปลี่ยนนิ้ว เช่นแทนนิ้วกลางด้วยนิ้วชี้ ทำสักพักจนเกิดความสบาย และรู้สึกผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ เมื่อสังเกตออกว่า วางจิตอย่างไร จึงอยู่ในความสบายพอดี ก็สามารถนำจิตแบบนั้นมาใช้ภาวนาต่อ หากภาวนาแล้วเครียดอีก ก็สลับมาเคาะอีก ตามลำดับขั้นดังกล่าวแล้ว จะพบว่าจิตอยู่ในดุลดีขึ้นเรื่อยๆ และตั้งมั่นต่อเนื่องกว่าเดิมมาก โดยทั่วไปจะสามารถแก้ความเครียด ผิดปกติที่เกิดจากการภาวนาได้ครอบจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นตึงขมับ จุกแน่นหน้าอก หัวหมุนและอื่นๆ เนื่องจากการทอดตาตรงทำให้จิตเปิดกว้างไม่หมกมุ่น การเอาสติไปจ่อที่จุดกระทบท้ายทอยทำให้ไม่เพ่งเล็ง เมื่อได้ดุลกันระหว่างจิตเปิดแบบไม่เพ่งเล็ง จึงให้ผลเป็นความตั้งอยู่ตรงกลางกลาง การปรับจิตให้เข้าที่นั้นเป็นไปได้หลายแนวทาง แต่หากฉลาดทำความสบายในสมาธิเสียแต่แรก ก็จะได้ไม่ต้องตามกันแก้ ก็จะได้ไม่ต้องตามแก้กันทีหลัง เรียกว่ากันไว้ดีกว่าแก้ แต่ถ้าทั้งกันทั้งแก้แล้วไม่หาย ก็อยากแนะนำให้ลองทำทาน รักษาศีลขั้นอุกฤษ เพราะอาจเกี่ยวเนื่องกับวิบากกรรมเก่าที่ตามมาให้ผลได้ ถึงหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คำบูชาพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ บทสวดสรรเสริญพระรัตนตรัย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพ วินโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชริกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตัง โลกัสสาติ บทแผ่เมตตา แผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอันตรายทั้งปวง สุขีอัตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด แผ่เมตตาให้ผู้อื่นหรือเจ้ากรรมนายเวร สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ นิทุกขาอเวราอัพยาปชา อนีฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จนถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด